สวัสดีครับวันนี้พบกับทีมงานเปรมโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้เรามาติดตั้ง หอยโข่งนะครับผม ทำเป็นน้ำพุนะครับ ใช้แผงโพลีนะครับ8แผง340วัตต์นะครับ ปั๊มน้ำ1แรงนะครับ เราใส่ Inverter ไป5แรง เผื่ออนาคตข้างหน้านะครับ ได้เพิ่มเติมอะไรยังไง สามารถเพิ่มได้นะครับ ทำเป็นน้ำพุนะครับ เข้าลงสระน้ำเพื่อความสวยงามนะครับ ให้อากาศปลาด้วยให้ออกซิเจนปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กันนะครับ นี้แดดจัดเลยนะครับ ให้กำลังเต็มที่เลย50เฮิรตซ์ รอบอยู่ที่ 2,000 กว่ารอบนะครับ กระแสอยู่ที่ 6.4 แอมป์ โอเคเลยนะครับผม
แรงดันใกล้ๆนี่ไก่
มาดูตัวปั๊มกันนะครับ
มันจะเอาหน้าไหนมาใส่นี่
ปั๊มเราก็ติดตั้งไว้ใต้แผงเลยนะครับ
รอบนี้เนาะอย่างนี้ให้หมดแล้ว มันจะเอาหน้าไหนมา
1แรงนะครับผมปั๊มตัวนี้
สีหน้ามันเนาะ
ปั๊มของลูกค้านะครับเรามาเดินระบบ
ไอ้ถ้ามีตัง จ้างเขาหน้ามันลง
นี่นะครับเราอยู่ใต้แผง
เอาหน้ามันนะ เมื่อดูดเลาะออก
สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0658798939 นะครับผมหจก.เปรมโซลาร์เซลล์นะครับยินดีให้บริการนะครับผม